สาม นาทีกับ doctorwe.com สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุน พบกันทุกวันได้ในเวลาหลังสองทุ่มทาง Facebook และทาง YouTube โดยทาง Facebook เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ facebook dot com slash doctorweraphong หรือถ้าเป็นทาง YouTube ก็ค้นหาคำว่า doctorwe.com ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการการอบรมการลงทุน วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต จะเปิดหลักสูตรกลยุทธ์การบริหารเงินลงทุนให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด เราก็จะเรียนกันทุกวันเสาร์ โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้เป็นต้นไป โดยเราจะเรียนกันที่มหาวิทยาลัยรังสิต อาคาร ที เอส ที Tower ด้านหลังธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ ถนนวิภาวดีรังสิต หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่คุณนันหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า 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 ศูนย์ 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 หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอส ไอ ไอ เอส ยู ดอท คอม สแลช ดี เอส ไอ วิทยากรที่จะมาบรรยายในโครงการอบรมการลงทุนครั้งนี้ ก็จะประกอบไปด้วย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร กูรูนักลงทุน ผู้แต่งหนังสือเรื่องตีแตก และได้สมญานามว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์แห่งเมืองไทย ต่อมาคือ คุณสุกิจ อุดมศิริกุล ซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัย บริษัทหลักทรัพย์ เมย์แบงก์กิมเอ็ง จำกัดมหาชน คุณสุกิจจะมาช่วยนำในการทำเวิร์กช็อปให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคน ซึ่งเกี่ยวกับการจัดพอร์ตการลงทุน การลงการวางแผนการลงทุนอย่างไร ให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด อีกท่านหนึ่งที่จะมาสอนเกี่ยวกับการลงทุน ท่านผู้นี้เป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ไฟแรง หนุ่มหล่อ และที่สำคัญมีความสามารถสูง เป็นผู้แต่งหนังสือขายดีเรื่องดีที่สุดในจุดที่ยืน คุณภาววิทย์ กลิ่นประทุม ไปฟังคุณภาวิทย์เล่ากันถึงประสบการณ์ในชีวิตและความสำเร็จในการลงทุน เอ่อก่อนที่จะไปถึงเอ่อช่วงสุดท้ายนะครับ ถามนิดนึงว่าในฐานะที่เป็นดูแลทางด้านสายงานวิเคราะห์นี่นะครับ ดูเจอวิกฤตมาแล้วก็ตั้งหลายครั้งนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเราจะรู้สึกว่ามันมันเป็นฟองสบู่ก็เมื่อฟองสบู่แตกแล้วนะครับ ถามตรงๆว่าเคยคิดไหมฮะว่าระยะจากนี้ไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นปีนี้ปีหน้าหรือสองสามปีจากนี้ไปเนี่ยโอกาสที่จะเกิดฟองสบู่ลูกใหญ่ๆเนี่ยคิดยังไงบ้างครับ
คือ ผมมีความกังวล ต้องเรียนตรงๆว่ามีความกังวล
อ๋อขนาด กังวล
มีความกังวลเพราะอะไร เพราะว่าก็กลับไปที่สิ่งที่ผมเพิ่งเรียนเมื่อสักครู่นี้ไปว่า การอัดฉีดเงินเข้ามาของธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ย
ครับ
มันทำให้ปริมาณเงินมันมากเกิน
ครับ
ความต้องการ
ครับ
ในระบบเศรษฐกิจที่แท้จริง
ครับ
คือคือต้องเรียนอาจารย์ว่าเม็ดเงินที่เขาอัดฉีดมาเนี่ยจริงๆเขาต้องการให้มันเข้าไปอยู่ในเศรษฐกิจ คือไปเกิดการ
ครับ
generate การจ้างงานหรืออะไรก็แล้วแต่แต่มันแต่มันกลับไม่ใช่
มันเพี้ยน
มันกลับไปอยู่ในสินทรัพย์ทางการเงิน
มัน ครับผม
นะอยู่ใน asset price นะครับแปลว่าตอนนี้
ครับ
asset price เนี่ยโตเร็วกว่าเศรษฐกิจ
ครับ
คิดง่ายๆยกตัวอย่างง่ายว่าถ้า asset price โตเร็ว เศรษฐกิจเป็นรายได้ asset price เป็นราคา มันแปลว่าอะไรครับอาจารย์ มันก็แปลว่าราคามันก็จะสูงเกินพื้นฐาน
ฮะ
นั่นก็คือฟองสบู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่เลิก
ครับ ครับ
ถ้าไม่หยุด เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนานๆเอ่ออาจารย์ดูเงินบาท
ครับ
ทำไมเงินบาทถึงแข็ง
ครับ
วันนี้ธนาคารประเทศไทยบอกว่าบาทเนี่ยแข็งเกินพื้นฐานไปแล้ว
ครับ
แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเงินบาทมีเป็นฟองสบู่หรือเปล่า
ครับ
ถ้าพูดในเชิงกลับก็คือฟองสบู่เพราะมันแข็งเกินพื้นฐานไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นผมผมกังวลครับอาจารย์ถ้าไม่มีการยกเลิก ซึ่งเราอ่ะก็จะได้รับผลกระทบไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้ว asset price เนี่ยในรอบนี้เนี่ยมันเป็น asset price ที่ไม่ใช่ commodity โชคดีมันไม่เกิดเงินเฟ้อแต่มันเป็น
ครับ
asset price ที่เกิดกับ wealth
ครับ
เพราะฉะนั้นรอบนี้ถ้าเกิดวิกฤตจะเกิด wealth
ครับ
ที่แตก
ครับ
รอบที่แล้วไอ้เกิดวิกฤตเนี่ย asset price ที่มันขึ้นคือน้ำมันมันเกิด cost push inflation
ครับ
มันก็จะเป็นภาพที่อาจจะจริงๆสุดท้ายมันเหมือนกันมัน wealth ทั้งคู่แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นฟองสบู่ที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ
นะครับ
ครับถึงเวลาช่วงสุดท้ายละอยากจะถามนิดนึงนะครับคือทางคุณสุกิจนะครับได้ให้เกียรตินะครับมาเป็นผู้บรรยายในงานสัมมนาของทางมหาวิทยาลัยรังสิตในหัวข้อการบริหารเงินลงทุนให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็จะมาทำเวิร์กช็อปให้กับทางเราด้วยในหัวข้อว่าดั้นด้นค้นหาหุ้นอภินิหาร
อืม
ก็เลยอยากจะให้คุณสุกิจช่วยกล่าวนิดนึงว่าในการทำเวิร์กช็อปครั้งนี้ไม่ทราบว่าจะทำยังไงบ้างครับผม
คือผมคิดว่าง่ายๆนะครับก็คงก็คงจะทำให้ผู้ที่มาร่วมอบรมเนี่ย
ครับผม
สามารถที่จะวิเคราะห์นะครับบริษัทเป็น
ครับ
นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าวิเคราะห์หุ้นได้
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสามารถที่จะรู้ว่าหุ้นที่เราจะไปเริ่มต้นวิเคราะห์เนี่ยเราควรจะดูอะไรเพราะจริงๆหุ้นในตลาดเนี่ยมีเป็นร้อยนะครับห้าร้อย
ครับ ครับ
บวก เอ็ม เอ ไอ อีกแล้วอาจารย์พูดถึงหุ้นอภินิหารด้วยเนี่ยมันแปลว่าไม่ไม่ได้มีใหญ่หลายตัวหรอกมันคงมีอยู่จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละคือคือคือเทคนิคที่เราต้องมานั่งคุยกัน
ครับ ครับ ครับ
ว่าเราจะไปค้นหาหุ้นเนี่ยเราจะดูยังไง
ครับ
มีมีลักษณะหน้าตาเนี่ยยังไง
ครับ
นะครับโหงวเฮ้งหุ้นเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยประมาณนี้ไปดูกันนะครับซึ่งก็จริงๆในช่วงที่หลายในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นหุ้นหลายๆตัวนะครับอาจารย์
ครับ ครับ
ที่ เข้าข่าย
ครับ
ในสิ่งที่เราอยากจะเจอนะครับหุ้นอภินิหารเนี่ยซึ่งเดี๋ยวเราก็เอาตัวอย่างนั้นแหละมาคุยกัน
ครับ ครับ โอ้ดีแล้วครับ
ครับ
ครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าใครมีโอกาสสนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่คุณนันนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า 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 ศูนย์ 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 แปด สี่ หก ห้า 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 ศูนย์ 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 รู้สึกจำนวนห้าจะเยอะเกินนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วทางรายการคุยให้คิดต้องขอขอบพระคุณคุณสุกิจ อุดมศิริกุลกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งประเทศไทยจำกัดมหาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับและหวังว่าทางรายการจะได้มีโอกาส เรียนเชิญในโอกาสข้างหน้าอีก
ครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับที่ให้เกียรติเชิญมาร่วมในรายการนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับครับผมครับผม
สวัสดี
วันนี้